ตามหาผู้โชคดีที่จะได้ครอบครองที่ดินทำเลทอง แหล่งน้ำดี ติดแหล่งชุมชน ถนนเข้าออกสะดวกสบาย เห็นวิวเขากันแบบ 360 องศา บอกเลยค่ะว่าเป็นทำเลที่น่าจับจองมากๆ ที่สำคัญกระซิบหลังไมค์ราคามิตรภาพสุดๆนะคะ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรีอำเภอบ้านคา เนื้อที่ 609 ไร่1งาน 62 ตารางวา ด้านหน้าติดถนนลาดยางสาธารณะนะคะ หน้ากว้างติดถนนประมาณเกิน 700 เมตรค่ะ และด้านหลังนะคะยังติดแหล่งน้ำฉ่ำๆที่เป็นแหล่งน้ำได้จากแหล่งน้ำท่าเคยนะคะ เขาเรียกว่าคลองท่าเคยนั่นเอง แล้วก็ยังมีถนนนะคะ ที่สามารถวิ่งได้รอบที่ดินอีกด้วยค่ะ ใกล้โรงเรียนที่ว่าการอำเภอแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดราชบุรี เป็นทำเลที่มีศักยภาพนะคะ ไม่ว่าจะทำการเกษตร เชิงพาณิชย์ หรือว่าธุรกิจที่ต้องการพื้นที่กว้างขวางนะคะ แปลงนี้คือจัดว่าเหมาะสมมากๆเลยค่ะ อย่าพลาดโอกาสที่จะเป็นเจ้าของที่ดินทำเลทองนะคะ รีบยกหูโทรหาพรรวินท์อสังหาได้ตามเบอร์โทรและ ID Line ที่ให้ไว้ได้เลยค่ะ รับรองนะคะ คุณจะไม่ผิดหวังกับที่ดินแปลงนี้แน่นอน